ล่าสุดเลยสื่อเกาหลีใต้รายงานนะคะ กับงานแฟนมิทติ้งที่ไต้หวันของพระเอกเกาหลีใต้คิมซูฮยอนนะคะ ซึ่งเดิมทีนี้ถือว่าเป็นแฟนมิตครั้งแรกของคิมซูฮยอนกันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่มีเรื่องอื้อฉาวออกมาไม่นานมานี้นะคะ ก็ถือว่าได้มีการถูกยกเลิกไปค่ะ สื่อได้มีการรายงานเมื่อวันที่ 25 มีนาคมนะคะ 7-Eleven ไต้หวัน แบรนด์ร้านสะดวกซื้อนะคะ ได้มีการจัดงานนี้ได้มีการประกาศยกเลิกอย่างเป็นทางการ ผ่านบัญชีโซเชียลมีเดียของตนเองค่ะ โดยทางแบรนด์ได้ระบุว่าเราเสียใจมากที่ต้องแจ้งให้กับคุณทราบ ว่าคิมซูฮยอนจะไม่สามารถเข้าร่วมงานแฟนมีตติ้งที่มีกำหนดไว้ในวันที่ 30 มีนาคมที่จะถึงนี้ได้ เนื่องจากตารางงานไม่ตรงกัน เราขออภัยในความไม่สะดวกที่อาจจะเกิดขึ้นกับสมาชิกของเรา ในขณะที่เราก็กำลังจะเดินดำเนินการคืนตั๋วให้ โดยคิมซูฮยอนนั้นมีกำหนดที่จะเข้าร่วมงานที่เกาสงด้วยนะคะ แบบ festival ในวันที่ 30 มีนาคม โดยก็จะเข้าร่วมแฟนมิตถือว่าเป็นวันสุดท้ายของเทศกาลนะคะที่ใช้เวลาไปประมาณ 40 นาทีกันเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามล่าสุดนะคะทางนักแสดงหนุ่มก็ได้มีการถูกกล่าวหาว่าที่คบหาดูใจกันกับคิมแซรนมานานถึง 6 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่เธอนั้นยังเป็นผู้เยาว์อยู่ จนถูกกล่าวหาว่าเป็นการล่อลวงทางเพศนะคะ ว่าคิมซูฮยอนนั้นจะออกมายอมรับถึงความสัมพันธ์ในอดีตของพวกเขาหรือไม่ แต่เขาก็ยืนยันว่าเคยคบกันจริงนะคะ ตอนที่แซรนนั้นยังเป็นผู้ใหญ่แล้วเท่านั้น แต่งานแฟนมีตติ้งครั้งนี้ก็ถือว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ เนื่องจากเป็นแฟนมีตติ้งที่ครั้งแรกของเขาโดยกำหนดก่อนที่จะมีข่าวฉาวเกิดขึ้นค่ะ โดยพระเอกคิมซูฮยอนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นพระเอกชื่อดังค่าตัวที่แพงที่สุดในบรรดาหมวดหมู่พระเอกเกาหลีนะคะ โดยก็มีแบรนด์ ambassador พรีเซนเตอร์ประมาณ 18 แบรนด์นะคะ ซึ่งแต่ละแบรนด์ก็ทยอยยกเลิกสัญญาแล้วนะคะ ยังรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ของคิมซูฮยอนนะคะ ที่ผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมท้องถิ่นได้มีการประเมินการยกเลิกงานนี้นะคะ อาจจะส่งผลที่คิมซูฮยอนนั้นต้องจ่ายค่าปรับราวประมาณ 1.3 พันล้านวอน หรือราวประมาณ 887,093 ดอลลาร์สหรัฐ ราคาไทยก็ราวประมาณ 30 ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ ก็มารอดูรายละเอียดกันต่อไป